สบายดีสบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี เบิร์ทุกคนเด้อมื้อนี้ทุกคนน้องลี่กับสิมาเฮ็ดตามคำขอ เอฟ ซี อีกเช่นเคย แต่ว่าคลิปนี้น้องลี่มีคำถามทุกคน มีคำถามที่ พี พี เอฟ ซี น่าจะฮู้จักพี่ผู้นี้เนาะทุกคนเนาะนั่นก็คืออัน อุ้ย อันคลิปนี้นะน้องลี่ หลังจากที่น้องลี่อันไป เชียงขวางมาทุกคนน้องลี่ก็ได้ไปถ่ายบ่อน้ำฮ้อนเนาะแต่ว่ามันคือแบบ ถูกทิ้งร้างไว้บ่มีคนนะทุกคน แต่คนท้องถิ่นเพิ่นบอกว่าถ้าสิไปหันต้องไปช่วงสงกรานต์ว่าซั่นเนาะไปช่วงนี้หันบ่มีคนก็เลยว่าได้เห็นสภาพนั้นว่าซั่นๆเนาะทุกคนเนาะแล้วทีนี้ เอฟ ซี ก็เลยว่าอยากให้น้องลี่หันเห็นบ่อน้ำฮ้อนอยู่ในประเทศไทยว่าซั่นน้องลี่ก็เลยว่าได้รับคลิปนี้มาจาก เอฟ ซี นั่นก็คือเป็นคลิปของพี่เมย์พาทัวร์หรือว่าซองเพิ่นก็คือน้องเมย์พาทัวร์ทุกคน แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่พี่เมย์พาทัวร์เนี่ยทุกคนเพิ่นอ่าไปเฮ็ดคลิป ถ่ายอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคน น่าจะได้ อ่าคลิปนี้ก็คือได้ห้าเดือนก่อนแล้ว แต่ว่าหลังจากที่เพิ่นลงคลิปไปเที่ยวไทยนี่ แล้วแล้วเพิ่นก็มิดไปเลยทุกคน ตอนนี้ก็คือเพิ่นบ่เคลื่อนไหวน้องลี่กะอ่าเป็น เอฟ ซี เพิ่นผู้หนึงเลยเนาะฮู้จักกันเป็นหมู่เฟซกัน แต่ว่าตอนนี้เพิ่นหายไปเลยทุกคน และสี่เดือนละเพิ่นหายออกไปจากการเฮ็ดคลิปเลย น้องลี่ก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นเป็นแนวใดเนาะทุกคน ผู้ใดฮู้ได้คอมเมนต์บอกน้องลี่เลยเด้อแล้วน้องลี่ก็เป็นหมู่เฟซแต่ว่าตอนนี้เฟซก็บ่เห็นขึ้นฟีดโดนละสินะเนาะ ผู้ใดฮู้ได้ว่าพี่เพิ่นเซาเฮ็ด YouTube แล้วบ่หรือว่าเป็นจังใดเนาะคลิปล่าสุดก็คือเพิ่นเพิ่นว่าเฮ็ดเพิ่นลงคลิปเป็นสาวเกาะสาวลาวติดเกาะในประเทศไทย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มิดไปเลยคลิปนั้นเป็นคลิปสุดท้ายเนาะ โอเคมาเดี๋ยวน้องลีสิพามาเบิ่งเป็นเพิ่นไปอาบน้ำอยู่น้ำฮ้อนอยู่ใน ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของน้องลี่ที่ฮู้ว่าเออประเทศไทยฮั่นมีบ่อน้ำฮ้อนคือกันตอนแรกคิดว่ามีอยู่ลาวแล้วก็หลังจากที่น้องลี่ลงคลิปอยู่ลาวแล้วมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าอยู่ไทยก็มีเด้อเทื่อหน้ามาเบิ่งอยู่ไทยว่าซั่นทุกคนเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสน้องลี่ก็สิไปเบิ่งนำเด้อเนาะว่าสิเป็นแนวใด เนาะได้ยินข่าวว่ามีบ่อนอาบเด้ว่าซั่นแต่ว่าอยู่ลาวนี่บ่ฮู้ว่ามีบ่ ช่วงที่น้องลี่ไปฮะน้องลี่ก็ไปแจะเบิ่งว่าน้ำมันฮ้อนแท้บ่ฮ้อนแท้แต่เพียงแต่บ่มีบ่อนให้เฮาอาบบ่มีบ่อนให้เฮาอันนั้นน่ะทุกคนมีแต่ไปเบิ่งเท่านั้นเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งบ่อน้ำฮ้อนอยู่ประเทศไทยว่าสิเป็นแนวใดแตกต่างจากอยู่ลาวบ่เนาะไป
ท่านผู้ชมตอนนี้เขาก็
มา
นั่งท่าแล้วก็
เดี๋ยวเรามาเบิ่งคลิปกันทุกคน
ท่าหยุดจังหน่อยเดี๋ยวตอนนี้ฝนหยุดแล้วน้องเมย์ก็จะพาท่านผู้ชมมาถ่ายมาเบิ่งบรรยากาศต่างๆเนาะเพราะว่า ฝนมันตกโทรศัพท์น้องเมย์ก็ซีเพนะท่านผู้ชมบรรยากาศรอบๆท่านผู้ชม
โอ
ฝนก็ตกแดเสาแดแต่ส่วนหลายตกไปท่านผู้ชมตกบ่
้ อยู่ไทยหันสิเป็นอ่างแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ
ภาคใต้นะ บ้านท่านผู้ชมได้ฝนตกบ่ผู้อยู่ทางภาคใต้ฝนตกก็บอกให้เด้อ
เป็นอ่างที่แบบสามารถอาบได้เลย อ๋อ
เป็นจังได <laughs> หนาวบ่ <laughs> แต่ละคนใส่ลองเบิ่งน้ำอุ่น โอ้อุ่นเทโอ น้ำอุ่นธรรมชาติแท้ๆเนาะ ทางเธอนี่ฮอนก็จะว่าให้ลงแม่นบ่ นี่ท่านผู้ชมน้องเมย์จะพามาเบิ่ง
หนาวเราลงกระลวกแล้วอะ
นี่ ปลาบ่อแม่ อุณหภูมิสี่สิบองศาท่านผู้ชมป้าคือสิฮ้อนแฮงเนาะ
โอ้ อุณหภูมิสี่สิบองศา
ต้มไข่ต้มมีนี่สุกเด้อเนาะคันตักไว้ต้มนี่
แต่ว่าตามสังเกตเบิ่งอยู่วิดีโอนี้มันบ่ฟดเนาะทุกคนเนาะ อ่านอยู่บ่น้องลี่ไปเบิ่งหั่นน่ะมันสิฟดออกมาเลยได้ฟดคือแบบเฮาต้มน้ำเลย
ครั้งแรกในชีวิตเด้อที่ว่า สัมผัสได้มาอยู่ไกลจังซี่นะคะผู้ชมเนาะนี่แหละบ่ได้เดินทางมาก็สิบ่ฮู้บ่เห็นเนาะแล้วก็ขอบใจหมู่ที่พาเที่ยวลองจับตัวนี้เบิ่งฮ้อนบ่ตัวนี้อุ่นค่ะผู้ชม
โอ
ส่วนตัวฮ้อนนี่จะเป็นเขียวๆเนาะ
้
นี่เด้ตัวนี้เด้
โอ้เดมีอ่างน้อยๆแบบนี้ให้อาบแด่ทุกคน
โอ้ตัวนี้เด้ฮ้อน ฮ้อนแฮง เพิ่นเฮ็ดเป็นอุ้งเป็นอุ้งจังซี่เนาะ
อืม
ลองถามอายมันก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ร้อนร้อนไหมคะ ไม่ร้อน <laughs> ร้อนเบาๆอุ้ยก็จะเป็นมืนๆด้วยค่ะผสมเดินก้อนหินนะ
ไม่ร้อน
ก้อนหินก็จะเป็นมืนๆคอยยางเอาเนาะ นี่เขาก็จะมีอ้าวทำทางนี้เลยค่ะผู้ชม <laughs> สวัสดีค่ะ มาอาบทุกวันไหมคะ
ค่ะเวลาว่าง
เวลาว่าง
อ๋อ
อาบน้ำที่นี่คือแบบช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องอะไรไหมคะ
ช่วยเรื่องสุขภาพบางทีเมื่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้ช่วยเรื่องสุขภาพปวดเมื่อยจะได้ช่วยได้ดีเนาะ
ปวดเมื่อยค่ะ จ้า
โอ
โอ้ย
้
<laughs> ขาไล่เนาะ
ช่วยได้เรื่องสุขภาพว่าซั่นทุกคน
โอ้เอาแล้วนอนสบายค่ะผู้ชมเข้ามานี่ก็ฟรีเนาะอาบฟรีได้เลยเนาะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
โอ้
โอ
ยโดยโดย้ขอบคุณมากๆค่ะ
เขาฟรีอีกนะทุกคน
<laughs> เอาผ้าอะไรมาซักคือได้เลยเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่
ต้องอาบอย่างเดียว
อาบอย่างเดียวค่ะ ลงลงก็ไม่ได้ ลงก็ไม่ได้
ลงไม่ได้มันร้อนเนาะ
ไม่ ไม่ต้องตัก
โอ้เข้ามาให้ลง
ข้างในนี่ก็ไม่
อ๋อให้ตักเอา
โอ
แต่ถ้าบ่อเล็กนั่นลง
้
อันนี้คือลงได้โอเคค่ะ
ได้ ลงแช่ทั้งตัวเลย
โดยอันนี้คือประมาณกี่ปีแล้วคะที่มีแบบนี้
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเป็นแบบนี้มาประมาณสามปี
ประมาณสามปีที่มีแบบนี้เนาะ
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อน
โดย
เป็นบ่อเล็ก
มันก่อนเป็นบ่อเล็ก
อ๋อ
จะเป็นบ่อดิน
แต่ก่อนเป็นบ่อเล็กๆเนาะแต่เพิ่นมาเฮ็ดให้มันเป็นใหญ่ๆเนาะ
ใช่ไม่รู้เขาเพิ่งพัฒนามาประมาณสามปีได้ที่ว่าทำมาเป็นบ่อบ่อซีเมนต์เนี่ย
โดย โดยโบซีเมนต์เออเอิ้นคือกันเลยซีเมนต์
เมื่อก่อน
<laughs> โดยขอบคุณมากๆค่ะโดย
<laughs> เออถ้าหากพี่พีเอฟซีผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มแม่นไปเบิ่งคลิปที่ซองน้องมีผ่าถั่วได้เด้อทุกคนเด้อแต่ว่าตอนนี้หัน
ไอ้คนนี้เพิ่นก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผู้ชม อันนี้เพิ่นว่าลงได้ว่าสิลงบ่นี่ ไม่สิลองลงนี่ก่อน
เพิ่นบ่ได้เคลื่อนไหวมาได้สี่เดือนละทุกคน
นะบ่มีไผได้สิลองลงก่อนเอ้ยท่านผู้ชมตื่นเต้นเนี่ยจะมี มีอายยังขึ้นมาอย่างสีบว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 ขึ้นมา
อ๋อ
อันนี้เพราะว่าลงได้อู้
โอ้แต่ว่าให้น้องลี่ลงอาบน้องลี่บ่กล้าลงเลยทุกคน
อู้ท่านผู้ชม ตัวนี้ บ่ได้อุ่นธรรมดาเด้อตัวนี้ออกฮอนเลยท่านผู้ชมตัวนี้ออกฮอนเลย
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเวลา อันมันเป็นโอ่งแบบเป็นโอ่งมนๆแล้วเลิกลงไปหั้นนะน้องลี่บ่กล้าที่สิแบบเอาตัวของตัวเองจุ่มลงไปบ่ฮู้ว่าย้านอิหยัง
มันเป็นสีเขียวอยู่ข้างในอย่างสีนะท่านผู้ชมเนาะ อุ้ย เบิ่ง อืดได้อยู่ได้อยู่อุ่นแต่ว่าอุ่นแบบอัน อันยัง ฮอนฮอนอุ่นแบบได้อยู่ซะบ่ได้แห้งให้แห้งหลายมันมีจะลงตัวนี้ก่อน
อืม
เพราะว่าลงตัวนี้ได้นี่มันก็จะปล่อยออกเลยเนาะ มันก็จะขึ้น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 มา ส่วนข้างในนี้มันให้ตักอาบบ่ให้ลง
อ๋อ อาบฟรีช่วยเรื่องสุขภาพว่าซั่นทุกคน
โอ้ย อุ้ยท่านผู้ชม ลงแรกๆมันคือมันด้านคิงเนาะมันออกฮอนๆนะท่านผู้ชม
อืมถือว่าคือ
เราต้องใช้เวลานิดนึง อุ้ย โอ้ย โอ้ยท่านผู้ชม สิอดได้บ่นี่
อาบยามหนาวคือจิคักเนาะทุกคนเนาะ
ประสบการณ์แรกท่านผู้ชมเอ้ย มันฮ้อนได้ดิท่านผู้ชม สิลงไปวันเดียวเลยกระยานว่าสุกเนาะจะได้ลงไปขึ้นมาแล้วว่าสุก เบิ่งน้องเมย์เด้อ โอ้ย
มันน่าจะแบบ
แค่เหนียวซ่าท่านผู้ชมเอ้ย
อุ่นแต่แบบอุ่นเกือบร้อนหั้นน่ะทุกคน
ตัวนั้นเอาลงนั้นฮ้อนหลายซุป
คือแบบฤดูหนาวแล้วเราต้มน้ำอาบแต่ว่าผสมน้ำเย็นบ่หลายหั้นนะมันก็สิแบบมีความร้อนๆเนาะ
น้องเมย์ให้ลงแล้วควันออกละ แซ่สุขภาพเนาะ เอ้ยคักหลาย เป็นยกจังสี่ไปไว้บ้านตัวเองเด้เนาะ ได้แซ่จังสี่ เฮ้ย บ่แท้บ่ได้เป็นแบบ ผู้สาอธิบายนะผู้ชม แล้วบอกขวัญจะออก ว้าข้าน้องเมย์ปล่อยให้สุกเลยซะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูไปเพลินไป
คล้ายๆว่าผู้ใดมักแบบ เข้มข้น <laughs> มักแบบเข้มข้นก็คือแบบฮอนๆจัดๆนิดนึงเลยต้องมาลงอ่างจังซี่นะคะผู้ชมเนาะ แต่ถ้ามักแบบเบาๆอุ่นๆธรรมดาแล้วมันบอที่ว่าแรกๆอันโตเศร้าๆเป็นเซนะคะผู้ชมเนาะ
อ๋อ น่าจะแบบร่างกายเฮาปรับอุณหภูมิบ่ทันบ่ทุกคน
โอ้ยฮอตพื้นแล้ว โอ้ย อุ้ย น่ะของมัน อายออกขิงเลย มันไม่ใช่ข้อจุ่มก็เด้อ อ้ายเดี๋ยวผู้ชม
เฮ้ยฮ้อนแทนเด้
มือแรงคือสินอนรับดีขนาด ขออนุญาตเด้อขออนุญาตอาบเด้อเด้อ โอ้ยฮ้อนฮ้อน ไม่ไหวไม่ไหวเอาขึ้นจังได้ ขวัญออกบ่ท่านผู้ชมขวัญออกบ่ ป้าขิงแดงหมดเลย ขิงแดงเลยท่านผู้ชมป้า ป้า แซ่น้ำมันฮ้อนเลยสินะ ป้าขวัญออกบ่ ข้าจึงแดงประสบการณ์แรกในชีวิตท่านผู้ชมครั้งแรกในชีวิตเลยผู้ใดบ่ได้มาต้องมาลองนะท่านผู้ชมเด้อต้องได้มามาภาคใต้นะมาหาดใหญ่มาภาคใต้เด้อบนที่น้องเมย์มาเที่ยวเนี่ยท่านผู้ชมอยากรู้ว่าน้องเมย์เที่ยวไสใดเป็นจังได๋ท่านผู้ชมกับอันติดตามคลิปได้เลยหรือว่าเบิ่งคลิปก่อนหน้าได้เลยว่าน้องเมย์ได้ไปไสมาไสได้เนาะ ก่อนจะมาฮอดจุดนี้ อุ้ยเดี๋ยวไปหาสาวๆกันก่อนป้าตื่นเต้นหลาย
<laughs>
แบบ บ่เคยคิดว่าจะมีแบบนี้ขนาดท่านผู้ชม เคยได้ยินแต่ว่าบ่เคยสัมผัสบ่เคยเห็นจักเทื่อ โอ้โห เดี๋ยวน้องเมย์ถ่ายสาวๆให้เบิ่ง เป็นจังได๋ ฮ้อน เบิ่งดูบ่อนี่เป็นจังได๋บ่อตัวนั้นป้าฮ้อนสุดจัดเลย
บอตอนนี้สั้นแดงลงได้
ขึ้นมาค่าจน ลงแล้ว
เอาเป็นบอ
ตีนแดงหมด
มาทางก็จะมาลงสองสามห้า
เนี่ยตีนแดงค่าแดงหมด บ่ลงได้
เข้ามา
เออถามก็เจ้าแล้วก็เจ้าว่าบ่ให้อัน บ่ให้อันใส่แต่อยู่ถึงนี่ก็เจ้าว่า ถามก็เจ้าเมื่อกี้
อ๋อลงไปทางลมมันตี้
แม่นบ่ได้ทางถึง
ว่าทางถึงคุณฮุ
<laughs>
ตาย
โอ้ย
มีไหม
วันนี้มันอุ่นเนาะแต่ว่าวันนี้ดิ
โบแมนโบแมนอุ่นแล้วฮ้อนสุด
โอ้ควันออกเลย
ร้อน ใจเบิ่ง
แต่บอทอตัวนั้นตุ๊กตาสุดจัดเลยค่าขึ้นมาจนแดงจนอันนั้นหมด
นี่แถวบทแต่อันนี้มันอันเดียวกัน เออ สี่สิบองศาตัวนี้บอันนี้สามสิบเจ็ด
คล้ายๆเพิ่นตรงลงนี่เนาะ
เออ ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหายดู
ว้าย พื้นก็จะเป็นมึนๆเนาะ
เด็กก็ยังกลัวอยู่เลย เด็กก็ยังกลัวอยู่เลยนี่
ตอนนี้เราก็ มาดูสาวๆอาบน้ำร้อนกันนะคะอันน้ำแร่แช่น้ำร้อนเดี๋ยวของแท้เนาะน้ำแร่แช่น้ำร้อนเนาะไม่ได้แท้เลย เอามาอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนท่านผู้ชม อุ่น เอ้ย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 พื้นจะเป็นมืนๆนะท่านผู้ชมเด้อมืนๆเลยตายละคลิปนี้
เป็นจังได๋กันแด่ทุกคน หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปจบเนาะขนาดน้องลี่ที่แบบ เบิ่งแล้วก็รู้สึกเพลินไปนำเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าข้อเสียดายก็คือตอนนี้พี่เมย์เพิ่นหายไปเลย หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปได้สี่เดือนละ หรือว่าซ่องเพิ่นมีปัญหาบ่หรือว่า เสาเฮ็ดคลิปแล้วบ่ทุกคนผู้ใดเป็น เอฟ ซี พี่เมย์น้องเมย์พาทัวร์ก็คอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อเนาะถ้าหากน้องลี่มีโอกาสได้ไปน้องลี่ก็สิลองไปเบิ่งเนาะไปอาบน้ำร้อนอยู่ทางประเทศไทย แต่ว่าถ้าไปทางภาคใต้ของประเทศไทยนี่ยังบ่ฮู้ว่าสิ ใช้เวลาอีกจักเดือนน้องลี่จึงสิได้ไปจักเดือนจักปีเนาะน้องลี่จึงสิจึงสิได้ไป อันนี้น้องลี่ยังบ่ทันฮู้เทื่อแต่ว่าถ้าไปทางภาคเหนือนี่น้องลี่ก็มีแผนอยู่เนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าได้เห็นและคักหลายทุกคนคักขนาดน้องลี่ก็บ่คิดว่าอัน น้ำบ่อน้ำร้อนอยู่ประเทศไทยนะสิเป็นแบบ ตามที่ เอฟ ซี ส่งรูปมาเนาะสิเป็นแบบอันเอ็ดเป็นอันน้ำพุขึ้นมาสินะทุกคนเนาะอันนั้นน้องลี่ก็เคยเห็นมาน่าจะแบบหลายบ่อนก็เฮ็ดหลายแบบเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าบ่อนนี้หั้นเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบ อ่าเป็นอ่างลงให้แช่ว่าซั่นละคนท้องถิ่นเพิ่นก็บอกว่าอาบแล้วก็ช่วยเรื่องสุขภาพนอนหลับดีว่าซั่นอู้อันนี้เข้าทางของน้องลี่เลย ถ้าน้องลี่ได้ไปน้องลี่ก็สิไปลองแช่เบิ่งทุกคนเนาะ แต่ว่าแช่บ่น้อยๆหั้นบ่ฮู้ว่าสิแบบสิกล้าบ่สินะทุกคนเพราะว่าน้องลี่เป็นคนที่ย้านอีหยังที่แบบมันเป็นหูน้อยๆลึกๆว่าง่ายๆคือเป็นคนที่ย้านความแคบนั่นแหละทุกคนบ่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องอีหยังก็อย่าห้องน้ำก็อย่าถ้าแบบมันแคบหั้นนะน้องลี่สิเป็นคนที่แบบย้านเข้าไปเลยย้านสินะทุกคนเนาะ ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวถ้ามีโอกาสน้องลี่ก็สิลองไปเบิ่งเนาะเข้าทางของน้องลี่แหละเพราะว่าช่วงนี้ก็นอนหลับยากขนาดทุกคนแล้วก็มักฝันหายอีกบ่ฮู้ว่าเป็นย้อนเฮ็ดเวียกหลายเกินไปบ่เนาะ ก็สิพยายามพักผ่อนแด่เนาะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็สิขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อจังใดก็ต้องขอขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามฮักและก็เอ็นดูมาตลอดเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย